สรุปให้พอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะสำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มินจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่า Restaurant Bible คัมภีร์เริ่มต้นธุรกิจร้านอาหาร หนังสือที่เจ้าของร้านอาหารทุกคนต้องอ่าน โดยต่อเพนกวิน เจ้าของธุรกิจร้านอาหารเพนกวินอีทชาบูค่ะ การทำธุรกิจร้านอาหารจะหวังพึ่งแค่เพียง passion อย่างเดียวอาจยังไม่พอนะคะ เพราะเราไม่สามารถทำให้ธุรกิจดำเนินไปอย่างตลอดรอดฝั่งได้ การวางแผนทำร้านให้เป็นระบบต่างหากค่ะ คือสิ่งที่เจ้าของร้านทุกคนจำเป็นต้องทำ หนังสือเล่มนี้นะคะ คือตัวช่วยสำคัญที่จะทำให้มือใหม่ที่กำลังตัดสินใจจะเริ่มต้นธุรกิจร้านอาหาร สามารถวิเคราะห์ตลาด ทำเล และคู่แข่งได้อย่างเป็นระบบ และประเมินงบประมาณการลงทุน และประมาณการระยะเวลาคืนทุนของธุรกิจได้ ช่วยให้คุณเริ่มต้นธุรกิจอย่างถูกทิศทาง เหมือนกับการติดกระดุมเม็ดแรกที่ถูกต้องค่ะ ความรู้ทั้งหมดในเล่มนี้นะคะ เกิดจากการกลั่นกรองลองผิดลองถูกของคุณต่อธนพงษ์วงชินศรี เจ้าของร้านเพนกวินอีทชาบูค่ะ ร้านชาบูบุฟเฟ่ชื่อดังที่สร้างรายได้มากกว่า 100 ล้านบาทต่อปี รวมถึงการนำศาสตร์การบริหารร้านอาหารจากผู้รู้จริงและประสบความสำเร็จ ซึ่งไม่ได้เขียนเป็นตำรามาเรียบเรียงเอาไว้ เพื่อให้ผู้ที่กำลังจะเริ่มต้นธุรกิจอาหาร ไม่ต้องเจ็บตัวและจับมือเติบโตไปพร้อมกันค่ะ เริ่มกันที่บทแรกของหนังสือนะคะ Why รู้ว่าจะขายไปทำไมค่ะ ก่อนที่คุณจะเปิดร้านขายอาหารนะคะ คุณจะต้องถามตัวเองว่า ฉันจะอยากเปิดร้านอาหารไปทำไม ซึ่งเหตุผลที่เปิดร้านอาหารเนี่ยจะมีอยู่ 5 เหตุผลหลักๆด้วยกันที่คุณต่อเล่าไว้ค่ะ เหตุผลแรกคือชอบทำอาหารก็เลยอยากจะเปิดร้านอาหาร ให้ลูกค้าได้ชิมฝีมือ การทำอาหารอันอร่อยของเรา หรือข้อ 2 ชอบรับประทานอาหาร เวลาว่างๆก็ชอบหาร้านอาหาร ตะลุยกิน ตะลอนกิน คาเฟ่ดี ร้านอาหารเด็ด อันนี้คือตามไปตลอด ข้อ 3 อยากเปิดร้านกับเพื่อนค่ะ อันนี้คือคุณอาจจะมีเพื่อนที่ทำอาหารเป็นหรือว่าเก่งในเรื่องของธุรกิจ คุณก็เลยมาหุ้นส่วนกันเพื่อเปิดเป็นร้านอาหาร ข้อ 4 เปิดร้านตามคนอื่น อาจจะเห็นว่า เอ้ย ร้านนี้เปิดยังปังเลย ร้านนี้เปิดอย่างดีเลย แล้วทำไมถ้าเราเปิดมันจะไม่ปัง และข้อ 5 มีสถานที่เลยเปิดร้านสำหรับคนที่มีที่ว่างๆอยู่แต่ไม่รู้จะเอาที่ไปทำอะไร ก็เลยเอาที่ไปเปิดร้านอาหารค่ะ แต่ก่อนที่ คุณจะเปิดร้านอาหารเนี่ย คุณต่อก็มี 6 เรื่องที่ต้องรู้ก่อนเปิดร้านด้วยนะคะ อย่างเรื่องแรกที่ต้องรู้เลย คือธุรกิจนี้ไม่สามารถทำให้รวยได้ในเวลาอันสั้นค่ะ เรื่องที่2ถ้าไม่พร้อมจะเจอปัญหา อย่าเข้ามาในธุรกิจนี้ เพราะว่าคุณจะเจอปัญหาทุกวัน เรื่องที่3 passion ไม่ทำให้ธุรกิจเติบโตค่ะ เรื่องที่4 มีการเปลี่ยนแปลงตลอดในธุรกิจร้านอาหาร เรื่องที่5 ธุรกิจนี้ไม่มีเสือนอนกิน คุณต้องทำตลอด และเรื่องสุดท้าย คนคือหัวใจของธุรกิจค่ะ ไล่ตั้งแต่เจ้าของพนักงาน พนักงานเสิร์ฟ พนักงานส่งสินค้านะคะ ทุกอย่างคือตัวแปรสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจร้านอาหารเติบโต เมื่อคุณรู้ why ว่าคุณจะเปิดร้านอาหารไปทำไมนะคะ บทที่2 คุณต่อเล่าถึง what รู้ว่าจะขายอะไรค่ะ อย่าพยายามขายอาหารทุกอย่างในร้านร้านเดียวนะคะ ให้เริ่มด้วยการคิดคอนเซปต์ร้าน คุณควรกำหนดคอนเซปต์ร้านให้ชัดเจนว่าจะทำอะไรค่ะ โดยประเภทของร้านอาหารเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 8 ประเภทหลักๆนะคะ ประเภทแรกคือ fast food fast food ก็พวก McDonald's KFC Chester Grill พวกแบรนด์พวกเนี้ยค่ะ เนี่ยคือ fast food อาหารที่ทำเร็ว กินเร็ว เสร็จเร็ว ประเภทที่2 fast casual อันนี้อาจจะเป็น ร้านอาหารแนวร้านอาหารตามสั่งนะ สั่งทำแป๊บเดียวเสร็จ ประเภทที่3 casual อันนี้ก็ อาจจะเป็นร้านอาหาร ชิลๆสบายๆอะค่ะ รอประมาณนึง ร้านอาหารทั่วไป ร้านอาหารไทย พวกเนี้ยเป็น casual ประเภทที่4 fine dining อันนี้นะคะจะต้องพิถีพิถันเชฟนะคะ จัดจานละนิดละหน่อยโดยใช้วัตถุดิบอย่างดีมีคุณภาพสูง fine dining จะราคาแพง เน้นกลุ่มคนที่มีกำลังจ่ายสูงโดยเฉพาะค่ะ ประเภทที่ 5 food truck หรือว่า pop up food truck ก็พวกรถขายอาหารที่เราเห็นตามงานตลาดตามงานวัดนะคะ ที่เขาจะขายบนรถเลยอะแล้วก็เปิดให้เราซื้อจากบนรถเลย ประเภทที่ 6 catering นะคะ catering ก็แนว ออกจัดชุดนะคะสำหรับงานเลี้ยง จัดเป็นเซตนะคะ เช่นกล่องขนมเนาะที่เอาไว้ แจกสำหรับแขกในงานแต่งพวกนี้ค่ะคือแนว catering ประเภทที่ 7 Cafe and Bistro เนี่ยก็จะเป็นร้านคาเฟ่หรือว่า bistro คือร้านอาหารเล็กๆค่ะที่ขายพวกอาหารง่ายๆเช่นแซนด์วิช ขนมปังอะไรก็ได้ที่เร็วๆแล้วก็ประเภทสุดท้าย Food Delivery อันนี้คือไม่มีหน้าร้านนะคะอาจจะทำจากที่บ้านแล้วก็ขาย ให้กับในแอป Delivery โดยเฉพาะค่ะ เมื่อคุณเลือกประเภทของร้านอาหารได้แล้วเนี่ยคุณจะต้องหาจุดขายเฉพาะตัวด้วยเนาะจุดขายที่เราเลียนแบบได้ยากและตอบโจทย์ลูกค้าค่ะแล้วก็จะต้องคำนึงถึงการตั้งชื่อร้านที่จำง่ายสะกดง่ายและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เมื่อรู้ว่าเปิดร้านอะไรแล้วนะคะเราจะไปต่อกันที่บทที่3 Who รู้ว่าจะขายใครค่ะ คุณต้องหากลุ่มเป้าหมายให้เจอนะคะซึ่งปัจจัยที่มีผลในการเลือกกลุ่มเป้าหมายเนี่ย คือเรื่องทำเลที่ตั้งที่คุณจะเปิดร้านอาหาร ราคาอาหารและคอนเซปต์ร้านค่ะ เมื่อคุณรู้แล้วนะคะว่าคุณจะขายใครคุณก็ไปต่อที่ where รู้ว่าจะขายที่ไหน ประเภทของทำเลที่ตั้งนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมีทำเลในห้างสรรพสินค้าซึ่งจะมีค่าตกแต่งภายในห้างสูงกว่าภายนอก หรือทำเลนอกห้างสรรพสินค้าค่าเช่ามีราคาถูกกว่าพื้นที่ในห้างแต่คนก็อาจจะเจอคุณยากมากกว่าการที่คุณตั้งในห้างเพราะว่าคนสามารถเดินเจอได้ค่ะ ซึ่งปัจจัยในการเลือกทำเลที่ตั้งนะคะก่อนที่คุณจะพิจารณาถึงปัจจัยในการเลือกทำเลที่ตั้งร้านเนี่ยอย่าลืมถามตัวเองให้ดีก่อนว่าคุณตอบคำถามเรื่องเหล่านี้ได้แล้วหรือยัง 1. รู้หรือยังว่ากลุ่มลูกค้าของคุณเป็นใคร 2. รู้หรือยังว่าคุณต้องการขายอะไร 3. รู้หรือยังว่าต้องการพื้นที่ประมาณเท่าไหร่ในการเปิดร้านและ 4. คุณมองหาพื้นที่แบบไหนค่ะ หลังจากที่คุณได้ที่แล้วนะคะคุณต้องรู้ได้ว่า how รู้ว่าจะขายยังไงค่ะ โดยอาจจะเริ่มจากการประมาณค่าใช้จ่ายในการลงทุนนะคะเราจะมีต้นทุนหลักและต้นทุนย่อยต้นทุนหลักเนี่ยคือต้นทุนที่สามารถจับต้องได้เช่นค่าก่อสร้างอาคารระบบวิศวกรรมต่างๆแต่ต้นทุนย่อยเนี่ยคือต้นทุนที่จับต้องไม่ได้เช่นค่าออกแบบอาคารค่าตกแต่งภายในค่ะ แล้วก็ให้คุณคาดการณ์รายได้นะคะโดยปกติยอดขายอาหารเนี่ยมักจะอยู่ประมาณ 80-90% ของยอดขายทั้งหมด บางร้านเนี่ยเลยเน้นทำโปรโมชั่นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อาจจะทำสัดส่วนยอดขายเครื่องดื่มไปถึง 50% ของยอดขายทั้งหมดก็ได้ค่ะ ได้ราคาได้อะไรทุกอย่างแล้วนะคะคุณต้องรู้ได้ว่าคุณจะขายเมื่อไหร่ when ค่ะ ซึ่งการวางแผนก่อนเปิดร้านเนี่ยคุณก็ต้องทำ checklist ทั้งหมดก่อนเปิดร้านนะคะว่าคุณพร้อมที่จะเปิดร้านหรือยังวางแผนโปรโมทร้านในโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ Facebook IG Line Instagram TikTok Twitter อะไรก็โปรโมทไปหรือว่าเดี๋ยวนี้นะคะมีคนโปรโมทให้เราฟรีๆเยอะเพราะว่าคนชอบออกไปทานอาหารนอกบ้านเยอะนะคะ ประกาศให้ผู้คนทราบว่าร้านจะเปิดวันนี้อาจจะเปิดเป็น soft opening ลองเปิดดูแล้วค่อยเปิด grand opening วันที่เท่าไหร่ก็ว่าไปค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคัมภีร์เริ่มต้นธุรกิจร้านอาหาร หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้ พบกันตอนหน้าสวัสดีค่ะ
ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย